เปิดภาพล่าสุดเขมรช็อกทั้งประเทศ ถนนคอนกรีตไทยถึงปราสาทตาควาย รอกรมศิลป์ขึ้นบูรณะ ปิดถาวรทางขึ้นพระวิหาร จากที่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้มีการให้การต้อนรับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกด้านตะวันออกในพื้นที่จังหวัดสระแก้วทางนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการเดินทางไปยังพื้นที่การวางกำลังบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยารับฟังการบรรยายสรุปการวางกำลังและการควบคุมพื้นที่รวมถึงการปรับปรุงที่มั่นพร้อมตรวจเยี่ยมพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลและติดตามข้อมูลเกี่ยวกับประชาชนและบ้านเรือนตามแนวชายแดนที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากนี้พลเอกณัฐพลค่ะยังได้มีการเดินทางไปยังพื้นที่บ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตรวจเยี่ยมพื้นที่การปฏิบัติการทางทหารพร้อมรับฟังบรรยายสรุปการควบคุมพื้นที่นอกจากนั้นยังได้มีการพูดคุยกับกำลังพลที่ได้ร่วมปฏิบัติการพร้อมขอบคุณในความเสียสละและความกล้าหาญจนสามารถควบคุมพื้นที่ได้สำเร็จ ในวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลได้มีการรายงานความเคลื่อนไหวชายแดนฝั่งอีสานใต้ไว้อย่างน่าติดตามอย่างต่อเนื่องว่า วันนี้ปราสาทตาควายปรบมือให้ดังๆครับตอนนี้ความคืบหน้าที่ปราสาทตาควายเร่งทำถนนเทคอนกรีตทางนี้จะไปขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ได้แบบสวยสดงดงามและเริ่มจะปรับพื้นที่ให้สวยงามเพื่อจะเปิดให้คนไทยได้ไปเยี่ยมชมซึมซับบรรยากาศวิวสวยๆที่ชายแดนและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำในสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดและทหารเราได้รักษาไว้ซึ่งพื้นแผ่นดินไทยแนวหลังผู้มีจิตอาสาลงแรงนี้ก็ต้องชื่นชมหัวใจแห่งความเสียสละทุกคนครับช่วงทางขึ้นไปปราสาทตาควายและเนินสามห้าศูนย์พลังแห่งแรกของพี่น้องประชาชนคนไทยทางขึ้นเนินต่อไปเมื่อมีฝนโปรยปรายสองข้างทางจะมีต้นไม้ดอกไม้ดอกหญ้าสวยงามเขียวชอุ่มน่าไปเดินไปวิ่งออกกำลังกายชมวิวสวยๆอุดหนุนสินค้าของขายให้ประชาชนในแนวชายแดนได้ชื่นใจและ support กิจกรรมที่ทหารจัดไปร่วมให้กำลังใจกันรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยตอนนี้ขึ้นไปถึงบริเวณตัวปราสาทแล้วนะพลังความสามัคคีของประชาชนและคณะสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามท่านเร่งทำกันอย่างสุดกำลังและความสามารถเมื่อถนนแห้งแล้วเสร็จต่อไปคณะกรมศิลปากรก็จะได้นำทีมลงสำรวจและวางแนวทางบูรณะครับไฟเสบียงก็จัดแบบเต็มๆให้พี่น้องได้อิ่มตลอดการทำหน้าที่เยี่ยมมากๆรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยมาดูทางฝั่งเขาพระวิหารกันบ้างวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า ประตูเหล็กที่ฝั่งคนไทยจะขึ้นไปยังเขาพระวิหาร และเคยผ่านขึ้นไปประจำ ผ่านประตูเหล็กตรงนี้เข้าไปอีกร้อยเมตร ก็จะถึงตัวปราสาทเขาพระวิหาร และตอนนี้เขมรมันปิดถาวรเลย รักษาเอาไว้ให้ดีๆนะเขมร